อิ่มแล้วก็ไป ฟี่นี่ไงม้า ถ่ายได้เขาให้ถ่ายอยู่หน้าบ้านนะ กินกาแฟอิ่มแล้วเราก็จะเดินไปดูม้าของจริงนู่น หมาฟางเขาเอาฟางเฮ็ดค่ะ โอ้ย หนาว ว่าอยากกิน เหล้าเพราะว่ามื้ออื่นยังมีภาระอยู่ ว่าสิกินจักกรึบอยู่ให้ใจจริงนะแต่ว่าไม่เอาเกรงใจ เกรงใจแป้นใจ อุ้ยในเมืองก็หนาว เอา ย่างเวิร์ดเวิร์ดพอได้เบิ่งลูกลูกยังบ่ทันได้นำมาอยู่ แม่น้อยนับผิดเด้อจ้ะ อาจสิไล่แต่แน่ เพราะว่า ย่างสวนคนแน่ย่างเทิงน้ำแข็งแน่พี่น้องก็ทำความเข้าใจแน่เนาะ อัน มาที่ก่อนมันสิเฮ็ดอยู่ตรงนี้ค่ะบัดนี้เขาก่อสร้างเขาก็เลยบ่ได้เฮ็ดม้าตรงนี้เขาไปเฮ็ดอยู่กลางเมืองเนาะ ที่จริงมันมีแม่น้อยนับผิดมันมีสองตัวบ่ได้มีสาม ครับจะข้ามถนน ต้องบอก มาบอกนางกสิ เคลื่อน มันต้องมีไฟ ปากแหกปากซีกห้องเออห้องโอ้ยอยู่ มันมืน มันรื่นนะคะมันลื่น มันไปหันลิ้นทำไมล่ะมันลื่นซื่อๆ บ้านเฮาภาษาอีสานว่ามันมืน บางคนมาถ่ายอะไรลายตาว่าซั่นโอ้ยเจ้าก็มาเบิ่งข่อยแน่ ยามมันบ่ลายตาก็มียามมันลายตาก็มีมันเบิ่งสภาพนี่ มันบ่ได้ย่างง่ายได้พี่น้องมือก็แข็งลางเทื่อน่ะกด <laughs> กดปุ่มเว้าอยู่วากวากว่ามันมันได้แล้ว โอ้หันมาเบิ่งกล้องกล้องบ่ได้เปิด มือมันแข็ง กดปุ่ม ปุ่มมาทำงานมือมันกดบ่ถึง ตอนนี้บ่ายสาม บ่ายสามกว่า นะคะ บ่ายสามกว่า จักสิกลับฮอดบ้านยามใด ไปเรื่อยๆ บ้านแม่น้อยกับจังหวัด ก็ห่างกันอยู่ ยี่สิบกว่าโลค่ะ ยี่สิบกว่าโลนะคะ แต่ว่ารถเมล์ไปบ้านแม่น้อยนั่นนะมันสิยาก ไอ้รถเมล์จากจังหวัดไปเมืองนั้นบ่ยากดอกแต่ว่ารถเมล์จากเมืองเข้าไปบ้านเจ้าของนี่นะ มันแล่นชั่วโมงละคันมันเบิดสี่ทุ่มเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันข้างในจ้ะ ถึงและม้าใหญ่ยังไม่ถ่ายเล่นตัวอยู่ ย่างให้กาแฟมันละลายก่อนท่านผู้ชม เดินให้กาแฟมันละลายก่อนนะ เราจะไม่มีกิเลสใช่ไหมลูก สัญญากันก่อนว่าไปเบิง เฮาสิบ่มีกิเลสมันบ่มื้อนาย เฮ้ยหนาว ถ่ายไปทางหน้าหลายก็บ่ได้ คือเขาท่านผู้ชมเอ้ย ถ่ายเลยค่ะวชิคุดนะคะพาหนูมาถ่ายนะคะวันนี้ อาหารไทยก็มีซูชิก็เยอะลูกเอ้ย สวยไหม หรือจะกินฮอทดอกเม็ดเบรด ขนมปังไง อีซาบา ซูชิบา ไปงาม ไปในเมือง แสงสีที่สวยสดใส เอ้ยเมากาแฟ ให้ลูกได้ถ่ายรูป ถ่ายเองเลยค่ะ หันหน้าถ่ายแง่ๆหรือจะให้แม่ถ่ายให้ก็บอกนะคะ อีแม่จะไปส่ง ซูชิบาร์ก่อนนะ วันนี้เราจะกิน ร้านไทยหรือเราจะกินซูชิเรายังไม่รู้ ซูชิก็มีฮะเนี้ย อยู่กลางจังหวัดเลยค่ะ ไปเอาเบียร์กันสักแก้วไหมลูก แก้หนาว ไปนั่งชิวๆเบียร์สักแก้วไหม คุณนะอุ้ยงาม โชคดีอยู่ลูกบ่ค่อยดื่ม แต่ว่านั่งสูบยาอยู่แต่นั่งบ่ค่อยดื่ม กินน้ำแม่กะนิดๆหน่อยๆ แต่กับหมู่นั่งอาจจะดื่ม กินกับแม่บ่ค่อยปานใดแม่ว่ากินเลย มึงสิเป็นบ้าเป็นโมงก็เป็นไป อุ้ยงามอีหลีขอถ่ายรูปก่อน นี่บริเวณลานสาหน้าห้างนี่ก็จะมีร้านขายขนมปังกับฮอทดอกขายของกินขายดอกไม้เนาะ ก็จะเป็นผับ เป็นบาร์ให้เรานั่ง ชิลๆนั่งเบิ่งกลางเมืองแล้วก็สิบ่หนาวค่ะ ตำรวจจะมีทุกจุดนะคะเมื่อกี้แม่น้อยผ่านมาก็จะมีตำรวจจอดรถเป็นจุดๆนะคะช่วงนี้พามาดู ด้านนี้ก็จะเป็นขนมปังฮอทดอกร้านขายดอกไม้เนาะ นี่ค่ะ โอ้เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เป็นอาหารห้องท้องแบบง่ายๆ อันนี้ก็จะเป็นร้านดอกไม้ดอกไม้ต้องคู่กับคนสวยๆ ร้านกาแฟในเมืองเนี่ยก็หลายร้านค่ะบ่ชนะสินั่งนะคะถ้าอยากจะนั่งกินอันนี้แม่ก็ปล่อยให้บีบี อิสระเสรีของนางก่อน ก่อนเราสิเข้าไปข้างในห้าง แม่ลูกบ่พากันเอาแบตมาเลยจักคน มีความมั่นใจมากเว้ยแต่ละคน ขายขนม มันมีแนวซื้อไปฝากพ่อใหญ่ไป งั้นเราก็เข้าข้างในดีกว่า ไปลูก ไปข้างในเราจะไม่มีกิเลสใช่ไหม ฮะสัญญากันสิคะหันหน้ามาสัญญากันค่ะ เราจะไม่มีกิเลสใช่ไหมคะ สองคนแม่ลูกงบร้อยหนึ่งเข้าฝั่งนั้นค่ะคุณ หนาวปะลูก ตรงนี้ยังเดินง่ายเนาะข้างนอกก็เดินยากมีแต่ไอ้นั่นน่ะน้ำแข็งพี่น้องในเมืองตรงกลางเมืองเป็นยังไงและน้ำแข็งอ่อนน้ำโอ้หิมะกับบ่มี ข้างในอาจจะบริทายได้จะเด้อ ออกมาจากร้านขายขนมไข่ลูกเดียวตั้งว่าร้อยหนึ่งโชว์ไข่สิ ลูกละร้อยร้อยบาท พาเด็กหน่อยเขาร้านขนมพี่น้องเอาไข่มาโชว์สิ ลูกละร้อยพุ่นกันหูว่าลูกละร้อยใบมันซื้อได้เดี๋ยวนี้เอาไปซื้ออย่างอื่น สามสิบห้าซื้อหมูได้แพ็คหนึ่งพุ่นเด้อพุ่นเด้ แล้ว มอมาคือคักยอยักษ์เขี้ยวยาย ทายมาได้อันมันง่ายตัวเดียวพ่อค่ะพี่น้อง อุ้ยยางหลายกับเมีย มันจุดให้ไล่มันเป็นให้ไล่ของจังหวัดGävleนะคะ แบบว่า พ่ออัน พ่อนาคริสต์มาสจังซี่ก็สิมีมานะคะ เป็นสัญลักษณ์นะคะ เขาเฮ็ดจากเฟื่องพี่น้อง บ้านเฮากับว่าฟางเนาะ ไผมากกะทายบ่แม่นทายแต่เฮาจ้า มันเป็นจุดไฮไลท์ นี่ด้านหน้าจ้ะพี่น้องจ้า ฟี่ถ่ายด้านหน้าให้แม่หน่อยถ่ายคู่กับป้ายด้วย พอดีเลย ถ่ายกันแล้ว เก็บเกี่ยวบรรยากาศถ่ายรูปกันไว้แล้วล่ะกะ แม่หน่อยจะมาเติมบัตรก่อนจ้ะ เอ้ก่อนเพราะว่าอยู่เมืองแม่หน่อยบ่มีหม่องเติมอันนี้เป็นบริษัทรถเมล์เนาะค่ะ ถนนนี้เป็นถนนแสงไฟทางไปรถไฟค่ะ ทางไปสถานีรถไฟ อันนี้เป็นผับที่แม่น้อยชอบมาที่สุด มีดังหน่อยฝรั่งจื้อแม่น้อยได้ได้เอิ้นแม่ยายน้อยอยู่นี่อยู่ข้างในนี่ นี่นี่ไงผับที่ popular ที่สุด ที่แม่มาเลยแหละ เราจะกินข้าวใช่ไหม หรือไม่กินหรือยังไงหรือไปซื้อของร้านอาแอมแล้วก็กลับ จะไปกินขนมจีบบ่หรือสิกินนี่ ว่ามา ห่วยเคาะดุแท้ ห้องน้ำร้านอาแอมก็มี แล้วเราก็เดินไปขึ้นรถ ฝั่งนู้นก็ได้ตรงที่เราลง หิวไหม นิดนึง ก็แล้วแต่ถ้าจะกินก็เลี้ยว เติมเงินเขาไว้ในบัตรละห้าร้อยคน
เติมไปมันจะเป็นแรก
ปิดท้ายทริปจากการมากินร้านไทยนะคะ ก่อนกลับบ้าน เฮากินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะมีบีจะกินก๋วยเตี๋ยวไก่แม่จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ รอสั่ง จ้า แม่น้อยสั่งเป็น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเส้นใหญ่บีบีกินเส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวไก่บีบีดื่มบากาดี้แม่น้อยกินเบียร์แก้หนาวก่อนกลับบ้านเนาะ ที่แรกว่าจะกินนั่นตำถาดนะคะก็เลยพากันเปลี่ยนใจ กินตำถาดแต่นางสิกินบ่เผ็ดแม่เลยว่าค่ะซั่นเดี๋ยวไปซื้อบักหุ่งไปตำเอาเองซะลูกไป <laughs> แม่สิตำให้ไม่เผ็ดไม่เค็มนะแม่ห่วยบ่เผ็ดบ่เค็มก็กินผัก ใส่น้ำตาลซื่อๆซะเด้อลูกเอ้ย อันนี้แม่ได้ว่าได้ได้แม่ใส่สั่งให้ เปลี่ยนใจแล้วแม่กินอะไรร้อนๆดีกว่าค่ะ พาลูกมาเที่ยวนะคะ เพราะว่า จักสิพาไปไสเนาะ ป๊าดแก้วคือสวยสมตัวเองแท้ลูก
อืมแต่คนสวย
เดี๋ยวลิน ลินเบียร์ก่อน ถ่ายเองก็อุบาท ถ้ากล้องกูได้ซ้ำนี่เนาะ มีเบียร์
มีเพลงด้วย
อ้าวก๋วยเตี๋ยวจ้า ขอแฟลชหน่อยนะ เส้นใหญ่น่ากินมาก
เส้นหมี่ไก่ค่ะ
ป๊าดแต่แซ่บคักพี่น้อง บีบีมันซิมมันยานเข้ม <laughs> ดูของหนูหน่อย เส้นหมี่ อ่ะปรุงลูก ขอปรุงก่อนจ้า เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยวอร่อยมาก กินหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตบ่ได้ถ่ายคลิปเด้อ ไปแล้วขอกินก่อนจ้า อิ่ม ก๋วยเตี๋ยวคนละถ้วยดื่มคนละดิ่ง จ่ายเสร็จแล้วแวะนั้นนะแอมไหม เราจะไม่ซื้ออะไรเยอะนะ เพราะว่าเราไม่มีที่เก็บตู้เราแน่นเคล็กเลย แต่แม่เห็นว่ามันเมื่อวานมันมีฟักทองไทยมา เพราะแกอยากกินฟักทองแกงฟักทองแต่ว่ามันจะเหลือไหม เพราะว่าคนไทยก็เยอะอยู่
ร้านตัดผมคนเยอะมาก ร้านตัดผมคนเยอะ
เขาเอาเราถูกอยู่นะเมื่อกี้นะ เออ เดี๋ยวแวะร้านนะแอม ซื้อของก่อน ก่อนกลับ มาร้านน้องแอมก็ไม่ได้ซื้อหยังหรอกค่ะ ได้อันทั่วปักอาถุงหนึ่ง ได้ถั่วปักอาถุงเดียวเราไปขึ้นรถเมล์กันดีกว่าจะขึ้นฝั่งนี้หรือจะขึ้นนู่น อ่ะไปทางนี้แหละลูกจะได้เดิน ป้าบอกอยู่ไหน จะเอิ้นขวัญผัวอยู่
นั่นไงห้องนี้
มาถาม โอ้ยสิเอิ้นขวัญผัวพี่น้องในชีวิต อยู่กันมานี่ สิบหกสิบเจ็ดปีว่าเคยโทรหา เมื่อนี้โทรหาโอ้ตาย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 ใส่ย้อนเงาหัว เธออยู่ไหนพวกเธอจะกินข้าวที่นี่แล้วพวกเธอจะกินมาจากที่อื่นพันนา สิถ่ากินน้ำบัดมือว่านกูไปกินเป็นหมู่ผัดหยุมหัวกูอยู่ ก็เลยว่าฉันกินแล้วเรียบร้อย เธอบ่ต้องรอเธอต้องการหยังบ่ฉันยังรู้ว่าพวกเธออยู่ไสกันตอนนี้ กินอยู่ร้านนี้แหละค่ะ กินแล้วเรียบร้อย ก็เลยว่าบ่ยากดอกคันลูกหิวก็ยังมีปลาเหลืออยู่เครื่องโต นั่งกินหนึ่งปลาก่อนสิออกมาอยู่มื้อเช้านี่ ปาด เป็นห่วงเมียเหรอ เป็นห่วงเมียแล้วห่วงเหรอ อยู่กันตั้งเกือบยี่สิบปีไม่ห่วงตัวเลยเพิ่งมาห่วงตัวนี้ กูจะดีใจดีไหมนี่ ว่าสิพาลูกขึ้นรถเมล์ก็เลย หน้าสถานีรถไฟก็เลยย่างย้อนกลับมามาในเมือง มาขึ้นอยู่ทางในเมืองก็ได้เพราะว่ามันสายเดียวกันแหละ เลยว่าฉันกำลังรอรถเมล์อยู่เดี๋ยวฉันก็กลับ มันเว้าเล่นได้อีหลีอีหลอได้นี่สิเอิ้นขวัญพ่อใหญ่อยู่ เธอเธอสิกลับมากินข้าวพร้อมบ่ บุ้ยลั่น เอาลูกอยู่ไสล่ะลูกหาย เอา บ้าเอ้ยกูพูดอยู่คนเดียว <laughs> นึกว่ามึงเดินตามตูด หามึงเอ้ยว่ามันลูกงานน้องก่อนก็ได้สิว่านี่ในร้านซัก <laughs> ร้านซัก กูนึกว่ามึงเดินตามตูดกูเนาะกูก็ว่าววาบวาบอยู่ โอ้ยงานตกต่ำตกสูง ยิกยักยักกรมแรงงาน จังหวัดอำเภอแม่น้อยมีอยู่แต่ว่าสิติดต่อหยังก็ต้องมานี่คือเก่า ข้าแต่เว้าก็ได้แอมเอากระเป๋าเงินใส่กระเป๋าบ่ล่ะ กระเป๋าข่อยใส่ทั่วปากอ้าได้พี่น้องเด้อลุยนะ โอ้ยยางตกต่ำตกสูง
ไม่ไปหรอก
จักรยานก็จะไปเราก็จะไปเนาะ ต่างคนต่างรอกันเนาะ กรมแรงงาน กลับขายบ้านมาซื้อบ่ จักหลังบ่ ในฝัน
ท่าไหร่นะ แม่อันนี้เป็นรูปเจ้าของบ้านเหรอ
ฮะ
รูปเจ้าของบ้านเหรอ
พนักงานขายโอ้ยเหม็น ไปเร็วๆมาแล้วมาแล้วแล่นขึ้นรถเมล์ก่อนพี่น้องแล่นขึ้นรถเมล์ก่อน มาฮอดแล้วรอรถเมล์กลับบ้านพากันยืนใส่ไปใส่มาอยู่ ว่าสิพากันไปเลาะในเมืองต่อบ่ไหวแล้วหมดพลังแล้ว ตัวรถเมล์ก็มีเวลาอยู่สองชั่วโมงพุ่นเลาะต่อก็ได้อยู่ มาเถิดปวดเหี่ยวบัดนี้ โอ้ย ป้าก็ลุ้นนะเนี่ยถ้าเราไปเลาะต่อในเมืองก็จะเลิกก็จะยืดเวลาไปอีกเป็นชั่วโมงป้าบ้าก็จะลุ้นขี้แตกขี้แตนได้บัดนี้ โอ้